มันกลายเป็นว่าจากเราโดนเราเคยโดนแซวว่าอันดับสี่ไม่ใช่ trophy นะเออพ่อรู้สึกยังไงกับช่วงนั้นที่มันมันเหมือนหมดยุคหรือเปล่าหรือพ่อมองยังไง
อืม รู้สึกแย่รู้สึกแย่อันนี้ในมุมเรานะในมุมของคนที่รัก Arsenal เชียร์ Arsenal มาเนี่ยถูกผิดไม่ว่ากันเนอะคือเราแค่รู้สึกว่าเหมือนเวนเกอร์ ยึดติด กับชัยชนะไร้พ่าย จนเราเห็นการการการพัฒนาการของ Arsenal หลังจากที่ไร้พ่ายไปแล้วคนอื่นจะมองไงเราไม่รู้นะพี่ก๊อฟแต่ว่าพี่ป๋องมองก็คือพอหลังจากได้แชมป์ไปแล้วอะ
ครับ
จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ เราดู Arsenal ทุกนัดเลยรู้สึกว่ามึงไม่ใช่ทีม Arsenal ทีมเดิม มีความรู้สึกเองคิดแทนเอง มึงกลัวแพ้
อ่า
มึงมึงกลัวจะไม่ประสบความสำเร็จจากที่บอลมึงเคยต่อกันตึ้ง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 ถึงประตู
เล่นแบบกลัวแพ้เล่นแบบอยากชนะมันไม่เหมือนกัน
ใช่กลายว่าพอหลังจากนั้นไร้พ่ายมาแล้วอะจำได้ว่าที่เราอยู่สถิติไร้พ่ายเราแพ้แมนยู
อ่า ใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยกลายว่า Arsenal ถ้าไปดูย้อนดูก็ได้ครับแม่งเล่นมากจังหวะเลย
อ่าโอเคต่อบอล
จากที่ใช่
ดีแต่ป้อรอไม่เป็นเริ่มมาแล้ว
ล่อไม่เป็น อาจจะก่อนนึกดีๆตอนนั้นปรากฏว่าจากที่เราเคยเห็นว่ามึงสี่ห้าจังหวะถึงประตูกลายเป็นไม่ใช่ละกลายเป็นแบบประตูส่งให้เซนเตอร์เซนเตอร์ส่งให้แบ็คขวาแบ็คขวาส่งให้เซนเตอร์เซนเตอร์ส่งให้แบ็คซ้าย
อ่า ครับครับอ่าโอเคโอเคโอเค วนใหม่วนใหม่
ถูกป่ะแบ็คซ้ายส่งให้กลางรับกลางรับส่งมาเซนเตอร์เซนเตอร์ส่งไปแบ็คขวา
วนใหม่อ่า
ใช่
คิดเยอะขึ้นละ
จริงแล้วมันกูก็นั่งดู
โอเค
ไม่ขึ้นวะ
อืม
มึงบุกสิวะ
โอเค
เราก็รู้สึกว่าเป็นอย่างเงี้ยอยู่พักเลยฮะเป็นอย่างนี้อยู่พักจนเวนเกอร์กูนึกว่ากูว่ามึงอ่ะกลัวแพ้
โอเค
กลัวแพ้
คิดมากแล้ว
คิดเยอะไปละ
คิดมากแล้ว
คิดเยอะไปละ
จากที่อยู่จุดสูงสุดพอมันลงมาคู่แข่งเยอะขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเล่นเยอะเล่นมาจังหวะเพราะว่า
ใช่ ใช่ คิดเยอะคิดเยอะ
ถ้ายุคไร้พ่ายเนี่ยเอาไปดูไฮไลท์ประตูก็ได้
ใช่
เอาเป็นว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะทะลุโบ๊ะบะโบ๊ะบะทะลุอองรีได้ปั่นเสาไกล
โบ๊ะบะมากอ่ะก็นึกออกใช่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  ใช่
โอเคพ่อพูดเห็นภาพเลย